สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ช่องหนุ่มบ้านนาหาเรื่องผมก็มีเรื่องราวข่าวข่าวดีๆมาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางกันอีกแล้วนะครับว่า ยืนยันมาแล้วนะครับว่าบิ๊กกยทยันรัฐช่วยเยียวยาเกษตรกรครอบคลุมทุกคนทุกกลุ่มไม่ใช่เฉพาะบัตรสีเขียวเท่านั้นบัตรสีชมพูเอ่ย ไม่มีเอกสารสิทธิ์อะไรคนกรีดคนเช่าอะไรก็จะได้รับหมดทุกคนนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือว่าขอให้ทำเกษตรกรจริงๆก็จะมีคน ได้รับเงินเยียวยาส่วนนี้ไปด้วยเหมือนกันทุกๆคนนะครับผมรายละเอียดจะเป็นเช่นไรก็ไปพบไป ฟังกับน้องเขาเลยครับ
แต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมแล้วก็รับฟังยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ สืบเนื่องมาจากชาวสวนยางพารานะคะได้โพสต์ผ่านกลุ่ม เฟซบุ๊ก ว่า กราบวิงวอนคณะอนุกรรมการนะคะขอให้ทบทวนมติครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน หกสาม ที่ผ่านมาเปิดช่องให้เกษตรกรชาวสวนยางบัตรสีชมพูหรือว่าผู้ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์นะคะที่ขึ้นทะเบียนไว้ในวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกสาม ได้มีโอกาสรับการช่วยเหลือเงินเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ที่คาดว่าจะมีเจ้าของสวนมาขึ้นทะเบียนประมาณ สองหมื่น ราย คนกรีดอีกประมาณ หนึ่งหมื่น ราย เป็นยางพาราที่ปลูกมาแล้ว เจ็ด ปีขึ้นไป ไม่ใช่เพิ่งบุกรุกป่า ไม่ใช่พวกเราทำผิดกฎหมาย เพียงแค่พวกเรายังไม่ได้ขึ้นทะเบียน ตอนนี้พวกเราได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า อีกทั้งราคายางที่ตกต่ำเดือดร้อนหนัก ข้าวสารกรอกหม้อแทบไม่มี ความเมตตา อนุกรรมการกลั่นกรอง โปรดช่วยเหลือพวกเราด้วย ให้พวกเราลืมตาอ้าปากได้ ต่อมานะคะ รองผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยด้านธุรกิจและปฏิบัติการ การยางแห่งประเทศไทยก็ได้เปิดเผยว่า ในวันนี้ส่วนของชาวสวนยางก็ได้ข่าวว่าเริ่มทยอยจ่ายแล้วนะคะ แต่ก่อนอื่นชาวสวนยางต้องตรวจสอบสิทธิ์ก่อนนะคะ ให้แน่ใจก่อน ตรวจสอบสิทธิ์แล้วขอให้รอทางธกสทยอยโอนเงินให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารานะคะ ส่วนในประเด็นบัตรสีชมพู ทางการยางแห่งประเทศไทยในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ส่งข้อมูลรายชื่อทั้งหมดนะคะ ย้ำว่าทั้งหมดให้กับกระทรวงการคลัง ไปตรวจสอบความซ้ำซ้อนและก็ความถูกต้องทั้งหมดแล้ว รอทางกระทรวงการคลังพิจารณากลับมาว่ามีความคิดเห็นและก็มีแนวทางอย่างไร ใครได้รับบ้างไม่ได้รับบ้างนะคะสำหรับเยียวยาเกษตรกร ซึ่งหากใครยังไม่ได้นะคะ ถ้าเป็นพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราจริง ก็สามารถไปยื่นอุทธรณ์ที่กยท.สาขาได้นะคะ กยท.พร้อมที่จะทำให้อยู่แล้วนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ยังไม่ได้รับเงินในโครงการเยียวยาเกษตรกรนี้นะคะ ซึ่งนายณกรนะคะก็ได้กล่าวว่าความจริงที่ส่งไปให้สสก.ไม่ได้แยกว่าเป็นบัตรสีชมพูหรือว่าบัตรสีเขียวเลย เป็นกองเดียวกันนะคะ ก็คือรายชื่อที่ขึ้นทะเบียนกับกยท.ซึ่งประเด็นของรัฐบาลมีจุดประสงค์เพื่อต้องการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบ เพราะฉะนั้นเกษตรกรที่มีเอกสารสิทธิ์หรือไม่มีเอกสารสิทธิ์ กยท.ก็แค่ยื่นไปว่าคุณคือเกษตรกรในกรอบที่รัฐบาลจะช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรโดยให้กรอบจำนวน สิบ ล้านคน หากบวกกลุ่มนี้เข้าไปด้วยก็ไม่เกินนะคะ และรัฐบาลก็พยายามช่วยเหลือเพื่อให้ครอบคลุมให้ทั่วถึง และไม่ซ้ำซ้อนนี่คือหลักที่ช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า ให้ได้มากที่สุดนะคะ สำหรับบัตรสีชมพูใจเย็นๆนะคะ รัฐบาลก็พยายามที่จะช่วยเหลือและก็ดูแลทุกกลุ่มอยู่แล้ว ไม่ต้องกังวลว่าบัตรสีชมพูจะไม่ได้รับ อย่าเพิ่งตระหนัก และก็หากไม่ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทในมาตรการเยียวยาเกษตรกร ก็ยังมีช่องทางอุทธรณ์เยียวยาเกษตรกรอยู่นะคะ แต่ต้องยอมรับว่าสำหรับกระบวนการการพิจารณาค่อนข้างมาก ให้ใจเย็นนิดนึงนะคะ ทางสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรกำลังเร่งดำเนินการให้เร็วที่สุด การขยายเวลาอุทธรณ์เป็นเรื่องในอนาคตว่าจะมีการขยายระยะเวลาหรือไม่ ปัจจุบันมีระยะเวลาการอุทธรณ์ก็คือวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่ว่าตอนนี้หากตรวจสอบสิทธิ์แล้วผ่านทางเว็บไซต์นะคะ หากตรวจสอบแล้วหากได้รับสิทธิ์เยียวยาเกษตรกรให้ใจเย็นๆรอนะคะ แต่ถ้าใครไม่เจอก็สามารถไปยื่นอุทธรณ์ได้นะคะ กันเสียสิทธิ์ ก็คือสามารถไปยื่นอุทธรณ์ได้นะคะ ไปเลยก็คือเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ห้านะคะ มีเวลาแค่ห้าวัน ส่วนการเลื่อนระยะเวลาออกไปอีกสำหรับการอุทธรณ์ก็ยังไม่ได้บอกว่าแน่ชัดวันไหน ก็เป็นเรื่องของอนาคตตามที่ท่านบอกนะคะสำหรับวันนี้ก็มีข่าวมาแจ้งเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ